สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เฮามีข่าวดีมาบอกคือห้องโมก,กเกษมราชจะเปิดบริการในวัยนี้ยิงตามเรื่องข่าวเศรษฐกิจการค้ากเกษมราช้อมให้บริการปรรจุโน,นเล่าในเรือนสิงหานี้ห้องมมก,กเกษมราชการลงทุนห่วมระวังล้าไทยกำลังจะเปิดบริการในไวัยนี้แล้วภายหลังทีได้ดำเนินการก่อสร้างมาแต่กลางปี2018ซึตงตอนนี้ ในสำเร็จการทดสอบระบบเครื่องมือต่างๆเป็นที่เหยบห้อยลอถารายละเอียดปางเล็กน้อยแล้วก็สามารถเปิดใส่บริการได้ยิ่งตามข้อมูลจากท่านางวารีเวสพง์ผู้ห่วมทึ่นฝ่ายลาวในวันที่เ่า,เามีถุวนหน้านี่ให้หูวาในประสมเข็มขุนกับทีมงานวิศวกรหลังจากทดสอบระบบเครื่องมือแพทย์ระบบไอที ในระบบอื่นๆภายในอาคารห้งหมอกเกษมลาดแล้วห้แเก้กไขเวียกจุกจิกที่เกิดขึ้นต้องให้สสำเร็จ1 0 0หอยเปร์เซ็นต์ก่อนห้งหมอเปิดให้บริการค้นไข้ในเดือน8ปี2 0 2 1ที่จะมาถึงนี้บริเวนผ่านอีกแล้วเกียมพร้อมหับใส่พอเม่พี่นองภายในล่าและประเทศไก่เคียงไปไว,ไวนี้ห้งหมอกเกษมราอินเตอร์เนชั่นแนลเวียงจันท ที่มีงบประมาณการลงทุนถึง,ง480ตื้อกีบโดยขนาด254เตียงนอนซึ่งเนือมุ่งมือกาามมา่อสร้างมาแต่เดือนพฤษภาคมปี2018แต่ด้วยการระบาดของพายาต COVID ิโควิด19มาแต่ป,ปี2020เหตดให้นาเวียกหลายอย่างบ่เป็นไปตามแผน จิงทรงพ้นให้กำหนดการเปิดน้ำใสบริการถึกเดือนไปตามตาม,ตามกันเนไรก็ตามตันนี้แมนเป็นทีแน่นอนแล้วเดือนสิงหาทีจะมาถึงพวกเขาจะได้เห็นโซนหนาใหม่ของห้องมอสเซมิลาาและจะให้บริการห้องมองท่านสมัยอีกแห่งในเวียงจันทร์ทันวาีเวศพงศ์ในก่าวกอนนานีวาห้องมองแห่งนี้หวังจะเป็นส่วนหนึ่ง สวยบริการปินปัวพีนองประเาศนล่าขวบคููกับบรรดาห้องหมอหลัดที่มีผู้ป่วยจำนวนลวงหลายในปัจจุบันซึ่งอหงโหมอก,กัิมหลัดได้เริ่มอง,งมือก่อสร้างมาแต่เรือนพื่อสภาพปี2018โดยแบ,บ่งออกเป็นสองในยะการก่อสร้างองโมอแห่งนี้ได้นำใส่งบประมาณลงทุน60ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ4 8 0ตื82กีบ มีอาคารทั้งหมด4หลังมี38ห้องกวดทรงหอยหาสิเตียงนอนเบื้องตนขาดว่าจะนำใส่แผดหมอ้อจากต่างประเทศมาปินปัวถ่ายทอดประสบการณ์ให้แผดหมอ้อเล่าก่อนห้องมอ้อแห้งนี้ตั้งอยู่บ้านดอนุคุมเมืองศรีสัตนานครวิจันทร์จากแต่ผู้ส้มถือว่าเป็นนคาวดีแต่ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือหนึ่งให้กับคนเจ็บ คนไข้ผู้ที่มีความสนใจอยากมานำใส่หงหมอก็ถือว่าหงหมอแห่งนี้ก็เป็นห้งหมอขอนขางเป็นหงหมอสากลและก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งภายในและต่างประเทศเพื่อจะได้รับการบริการดีๆก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมีได้ร้ายบอลหลายทีมีห้องหมอ,หอเกิดขึ้นห้ายบอลหลายทีก็เป็นการนี จะเห็ดห้ปาทซุนราวนาเา,ามีทางเลือกในการนำใส่ราคาโกสมเหตุสมผลตามการรร้งานของคาดาพ,าพิโซเพิ่นถ้ามีการเคีงคันแน่นอนราคาก็จะบอ่อสูงและอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการลดพรในการเดินทางไปปินป่วยอยู่ต่างประเทศ พะว่าห้องหมอแห่งนี้ก็เป็นห้องหมออีกแห่งที่ว่ามีความทันสมัยเครื่องมือทางการแพทย์ครบวงจรแต่ก็เป็นห้องหมอที่ทันสมัยอีกห้องหมอหนึ่งของนะครนวิงจันทเอาล่ะสำหรับเป็นครทีมีความสนใจถ้าหากบรสบายเจ็บเป็นห้องหมอบบนอื่นเติ่มถือว่าเนี่ยอะไรก็แล้่แต่ก็สามารถไปลองใส่บริการทุกคนได้เอาขอบคุณขอบใจได้สำหรับการติดตามครับสมสบายดี